สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงประชาชนเสียงที่สะท้อนความคิดเห็นของประชาชนกับผมอนุรักษ์พุ่มพวงนะครับวันนี้ทีมงานของเราเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรีแหละครับเพื่อพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ทุกท่านแนะนำตัวก่อนเลยครับเริ่มที่ผู้ใหญ่เลยครับ
ครับผมอดีตผู้ใหญ่ประสานกรองทองนะครับ หมู่ที่ 4 ตำบลทวีวัฒนาครับ
ต้องถามว่าในช่วงเวลาแบบนี้ผู้ใหญ่ครับคงไม่พูดเรื่องของข้าวคงไม่ได้
ครับ
ผู้ใหญ่ครับช่วงเวลาแบบนี้เองเป็นยังไงบ้างครับในพื้นที่ของผู้ใหญ่ครับ
ถามว่าในพื้นที่ของผมนะแต่
เอาข้าวก่อนนะผู้ใหญ่นะ
เอาข้าวก่อนที่จริงว่าผมว่ามันทุกพื้นที่แหละ
ครับ
นะแต่ว่าเอาในพื้นที่ที่เรารู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรชีวิตคนที่ทำนาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ในชีวิตที่เขาเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะณปัจจุบันนี้เรื่องอดีตบางส่วนที่ดีเราจะไม่พูดเรายังไม่พูด
ครับ ครับ เราไม่พูด
เราจะพูดว่าตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของครอบครัวเขาทุกและในสังคมในครอบครัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ปัจจุบัน ครับ
นะครับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะก็ต้องยอมรับว่า ในส่วนของเกษตรกรเนี่ยถ้าเศรษฐกิจดีสังคมในครอบครัวมันก็ดี
ครับ
ถามว่ามันโยงกันเพราะอะไรมันโยงกันเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ย
ครับ
มันมีถ้าลองมันมีเงินมันมีความสุขการอยู่ครอบครัวมันก็มีความสุขการจะสื่อสารกันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งภรรยาอะไรแล้วแต่มันจะสื่อสารกันแบบนิ่มนวลเพราะมันมีความสุขอยู่แล้วไง
เพราะมันมีความสุข
นะแต่ตอนนี้ถามว่าความสุขที่มันเคยมีมามันหายไปหมด
มันหายผู้ใหญ่ใช้คำว่ามันหายเลยเหรอ
เพราะ มันหายเลยผมว่ามันหายเลยล่ะ แล้วมันสะท้อนมาถึงอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวผมจะว่าต่อไปแต่ตอนนี้ว่าในปัญหาที่
ครับ
การที่ดำรงชีวิตอยู่ในการทำการเกษตรทำนาเนี่ย ท่านเชื่อไหมว่าลงทุน
ครับ
ไร่หนึ่งละประมาณผมว่าประมาณประเมิน 5,000 บาทนะ
ต่อหนึ่งไร่
ตอนหนึ่งไร่
ต่อหนึ่งไร่
แล้วเราขายข้าวเนี่ยตอนนี้นะเกวียนหนึ่งนะประมาณ 6,000 หรือ 6,500 นะ
ครับ
ถามว่าแล้วไร่หนึ่งมันไม่ได้เกวียนนะ ไร่มันไม่ได้เกวียนนะ
ไร่ไม่ได้เกวียนใช่
ไร่ไม่ได้เกวียนผมตีเอาว่าอย่างพอใช้ได้เลย70 ถัง ราคาเอา 7,000 เลย
ครับ
77เท่าไหร่ฮะ49ไหม
ครับ
49 ลงทุนไป
49
ประมาณ
5,000
5,000 อันได้ไร่ละ 1,900
ครับ
นะ
เหลือร้อยเหลือเท่าไหร่
เหลือ 1,000 กว่าบาท
เหลือพันก็เหลือ
เหลือ1,000 กว่าบาทแล้วการลงทุนทำนาเนี่ยนะการใช้เวลาการทำนาเนี่ยนะต้องใช้เวลาทั้งเตรียมทั้งอะไรก็ประมาณ4 เดือนแต่ปีเราทำได้2
ครับ
ครั้งก็แสดงว่า6 เดือนเรามีรายได้ทีหนึ่ง
ถูกต้อง
ถูกต้องไหมฮะ
เดือนหนึ่งได้สองรอบ
ปีนึงได้2 รอบ
ปีนึงได้สองรอบ
ปี12 เดือนใช่ไหมเราก็คิดว่า6
ครับ
เดือนเราได้ทีหนึ่งแต่ถามว่าบางคนเนี่ยทำ20 ไร่ได้10,000 กว่าบาท
อยู่ได้6 เดือนนะ
อยู่ได้6 เดือนแล้วอยู่ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
ตอนนี้พอผมพูดถึงตรงนี้แล้วนะปัญหาที่มันสืบเนื่องมาปัญหาในสังคมในครอบครัว มันเป็นยังไงฮะสมัยก่อนที่ข้าวราคาดี
ครับ
ทำนา20 ไร่ ได้เกวียนหนึ่ง10,000นะฮะได้เกวียนหนึ่ง10,000ปีหนึ่งก็จะคิดว่าจะเหลือประมาณสักเกือบแสน
ต่อปี
ต่อปีผัวเมียก็คุยกัน ปีนี้เฮ้ยเราได้ข้าวไว้เดี๋ยวเราจะต่อครัวจะเทปูนที่มันเป็นดิน
ทำร้านหน่อยนะ
ทำร้านอะไรคืออะไรก็แล้วแต่ ในชีวิตความเป็นอยู่
ให้มันดีขึ้น
นะกำลังนั่งคุยกันเย็นๆลูกวิ่งมาขอสตังค์ พ่อขอตังค์50 บาท เอาไปลูกเดี๋ยวกลับรีบมากลับไปโรงเรียนนะการสื่อสารมันเป็นอย่างนี้
กับ
นะแต่ตอนนี้มันกลับกัน
ตกเย็น
ตกเย็นผัวก็เครียดนาก็จะใช้หนี้ไม่หมดอะไรไม่หมดก็กินเหล้า ไอ้เมียก็บ่นครอบครัวเริ่มมีงองแงงงองแงงอะ
ลูกมาไหม
ลูกวิ่งมาขอสตางค์พ่อขอตังค์50 บาท
เป็นไง
ใช้วาจาอะไรรู้ไหมฮะวาจาแบบลูกทุ่งวาจาแบบชาวบ้านที่สื่อสารไปหาลูกในอารมณ์ที่ไม่ดีแล้วถามว่าเด็กพอได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าไปเด็กมีความคิดไงเด็กก็คือเด็ก
กับ
ก็ต้องการพ่อแม่โอ๋มั่งเอาใจมั่งแต่พ่อแม่ไม่มีอารมณ์จะโอ๋
เงินไม่มี
เงินไม่มีมันเครียดมันเครียดมันพอสืบเนื่องมา
ผู้ใหญ่กำลังจะบอกว่ามันเป็นเรื่องต่อเนื่องกัน
ต่อเนื่องเลยฮะ
ของวิถีชีวิตเกษตรกรเนี่ยนะ
ของวิถีชีวิตเลยของชีวิตแล้วมัน
ชาวสวนชาวนา
จะสืบเนื่องลงมาที่สังคมในครอบครัวและสังคมบ้านใกล้เรือนเคียงกันอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นผลกระทบยิ่งใหญ่เลยนะแต่นี้คนเรานะเมื่อถึงข่าวที่ว่าถามว่าคนเนี่ยแม้กระทั่งกองทุนต่างๆเนี่ย
ครับ
ทุกคนกู้หมดแต่ถามว่าทุกคนเนี่ยมีเจตใจมีเจตนาที่จะ ไม่มี Credit ไหมอยากมี Credit กู้กันไปคนละหมื่น 20,000อะไรต่างๆเหล่านี้นะ
เอาไปทำไร่ทำนาทำสวน
เอาไปลงทุนทำผักทำอะไรต่างๆเหล่านี้ มันไม่ได้กลับคืนทำให้ทุกคนเรียกว่าเสีย Credit เสียสัจจะเสียคำที่ให้ไว้ คณะกรรมการหมู่บ้านก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็บางทีก็ทวงบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ สังคมก็เกิดแตกแยกเนี่ยปัญหามันเยอะมากผมไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่าให้ท่านฟังก็อยากจะสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ
เศรษฐกิจมันแย่
มันเศรษฐกิจแย่มันเศรษฐกิจมันแย่มันแย่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าคนผู้หลักผู้ใหญ่เขาได้มองภาพที่มันเป็นผลกระทบเนี่ยอย่างที่ผมพูดในฝ่ายสังคมในครอบครัวอะไรต่างๆเหล่านี้ เขาไม่รู้เขามองไหม
ว่ามันเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นจริงๆมัน
มันเกิดขึ้นจริง
ไม่ใช่ไปมองภาพรวมว่าเศรษฐกิจมันแย่ประเทศไม่
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ใช่
มันไม่มันต้องฐานล่างผู้ใหญ่พูดให้เราคิดได้คิดเลยเนี่ย
มันเป็นเรื่องนี้จริงๆ
ในหมู่บ้านเองมองหน้ากันก็มองไม่ติดติดหนี้เขาไว้ติดหนี้กองทุน่
ใช ใช่ถามว่า
จะไปทวงก็ไม่ก็ไม่อยากทวง
คณะกรรมการก็ต้องทำตามหน้าที่ เอาก็พยายามแก้ไขนะอารมณ์มารวยกันแบบเต็มที่เอาดอกมาส่งก่อนนะอะไรมาส่งนะบางคนเนี่ยมันไม่มีอารมณ์ไม่อยากจะคุยแล้วเหมือนกู้ไปหรือเหมือนคนที่ว่าไม่รับผิดชอบอะแต่ที่จริงเขามีปัญหาในส่วนตัว
เขาไม่ได้อยากหนีหรอก
เขาไม่อยากหนีหรอกเราเข้าใจแต่นี่ว่าการเป็นผู้นำการเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ถามว่ามันบริหารโดยอารีอารอบกันเอื้อเฟื้อกัน มันเกิดปัญหาตรงนี้มันไม่เหมือนธนาคารที่เขาทำแต่ละเรื่องเขามีหน้าที่ธนาคารควรสั่งถึงเวลาก็ฟ้อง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  แต่เราทำไม่ได้เราอยู่สังคมพี่สังคมน้องสังคมมวลชน ต้องรู้รักสามัคคีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากเลยผู้นำนี่เหนื่อยชาวบ้านเขาก็เหนื่อยเราก็รู้นะครับก็เอาแค่นี้ก่อน
มันเหนื่อย ได้ครับผม
ไปตรงคนอื่นว่า
จะได้หลายๆท่านครับผม
โอเค
แนะนำตัวแล้วครับผม
ครับผมนายดำเกิงศักดิ์ศรีเจริญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านของสองตำบลทวีวัฒนานะครับ
ครับ ครับผมผู้ใหญ่ครับเป็นยังไงบ้างครับผู้ใหญ่ครับเมื่อกี้ผู้ใหญ่ผมหลายผู้ใหญ่เกินวันนี้ <laughs> เป็นยังไงผู้ใหญ่ครับ
คือผมมองว่า
เอาไมค์ขึ้นหน่อยผู้ใหญ่
โครงการของรัฐบาลที่ผ่านมาอย่างโครงการรับจำนำข้าวนะครับ
ครับ
ก็เป็นโครงการที่ให้ความหวังกับเกษตรกร แล้วจู่ๆเกษตรกรเนี่ยเคยทำนาแล้วก็มีโครงการมีราคาข้าวผลผลิตดีขึ้น
ครับ
ความหวังก็มีก็หันไป ซื้อรถซื้อลา ต่อบ้านต่อช่องตามที่ท่านผู้ใหญ่ท่านว่า
ครับ
ทีนี้ว่า ผลผลิตที่ได้เนี่ยเงินอาจจะไม่พอ
ครับ
ก็ต้องไปกู้เข้ามาด้วยความหวังว่าราคาข้าวดีหนหน้าก็ส่งได้
ครับ
แล้วจู่ๆโครงการนี้ก็ถูกระงับลง ผลกระทบที่ตามมาคือเกษตรกรไม่สามารถชำระหนี้ที่ตัวเองก่อไว้ได้
ไม่มีกำลังในการชำระหนี้
ใช่ แล้วก็ราคาพวกปุ๋ยยาผลผลิตต่างๆไอ้ที่ทางใช้ในการเกษตรเนี่ยครับ
ครับ
ตอนข้าวแพงมันขึ้น แต่ตอนข้าวถูกมันไม่ลง
ครับ
ก็เลยเป็นปัญหาให้กับเกษตรกรในการที่จะมาประกอบอาชีพต้นทุนการผลิตก็สูงขึ้น ถึงรัฐบาลจะมีการส่งเสริมว่าให้ลดต้นทุนการผลิต
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันทำได้ยากนะครับ ไม่ว่าจะใช้ชีวภาพหรือสิ่งต่างๆ ที่ทางหน่วยงานมาแนะนำมันเป็นต้นทุน
มันต้นทุนทั้งนั้นเลย ครับ
ทีนี้ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ช่วงนี้เดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้นะครับ
ครับ
เป็นผู้สูงอายุ การที่จะไปทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ไม่มีกำลังแล้ว
ไม่มีกำลังละ
เพราะนั้นนโยบายต่างๆที่ลงมาเนี่ยท่านทำได้ยาก เพราะท่านไม่มีกำลังที่จะทำ
ท่านก็ต้องไปซื้อ
ท่านต้องไปซื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเกษตรกรตอนนี้ลำบากมากหนี้สินที่เคยมีความหวังว่าจะชำระได้ ก็พอกพูนมา
ครับ
พอพอกพูนมา ไม่มีทุนที่จะทำ ก็ต้องไปกู้
ครับ
ธกส.ก็ดีกองทุนหมู่บ้านหรือสถาบันการเงินต่างๆ ก็ดี กู้มาโดยมีความหวัง แต่ชำระไม่ได้ พอชำระไม่ได้ก็เกิดเป็นปัญหาครัวเรือน
ครับ
กลับมาเป็นปัญหาของ ชุมชน
ครับ
ก็ขยายวงกว้างไปเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นปัญหาของประเทศ ใช่ไหมเศรษฐกิจช่วงนี้ก็
โห
เมื่อชนชั้นล่างเนี่ยไม่มีกำลังที่จะซื้อ เศรษฐกิจก็ไปไม่ได้นะครับ
โหภาพรวมโหอธิบายจนแบบเข้าใจเลย
ทีนี้ว่าผมก็ขอพูดเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับ
เอาเท่านี้แหละครับ
ครับครับ
เอาต่อไปครับผม
ครับขอสวัสดีครับผมผู้ใหญ่วิโรจน์ธรรมธิลาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ตำบลทวีวัฒนานะครับบ้านของประสงค์
ครับ ครับ
นะครับก็ในเรื่องเศรษฐกิจนั้น อย่างที่ผู้ใหญ่สารพูดปกติผู้ใหญ่ดำเกิงศักดิ์พูดปกตินะครับซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ว่า ต้องบอกตรงๆเลยว่าแย่มากที่สุด
ใช้คำว่าแย่มากที่สุดเหรอครับ
ครับผมนับ
ลูกบ้านเป็นไงบ้างผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่อะลูกบ้านบ่นกันไหม
บ่นครับในเรื่อง ของเกษตรกร นะครับซึ่งตอนนี้เกษตรกรนั้นหนี้สินเยอะแยะอย่างที่ท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่านได้พูดไปนะครับซึ่ง ทุกคนนั้นก็หวังในเรื่องของการขายข้าว นะครับซึ่งหวังว่าจะได้มีเงินได้ราคามีเงินทุนที่จะมาใช้หนี้สินนะครับหรือว่าจับจ่ายใช้สอย นะครับแล้วก็ ในครอบครัวนั้น มีความสุข แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่อย่างที่คิด
เพราะว่าส่วนหนึ่งมันเกี่ยวกับพ่อค้าคนกลางด้วยไหมครับผู้ใหญ่ครับมีผลไหมครับโรงสีพ่อค้าคนกลางมีผลไหม
อ๋อมีผลครับ
ณวันนี้ก็ยังมีผลเหรอ
ณวันนี้ก็ยังมีผลอยู่เพราะเนื่องจากว่า ราคาข้าวนะครับปัจจุบันเนี่ยที่ได้ทราบข่าวก็คือตั้งเรท เกือบ 8,000 แต่เวลาเก็บเกี่ยวจริงเนี่ย
เกือบ
ขายจริงเนี่ยไม่ถึงเหลือประมาณ 6,800 6,900 หักความชื้น
เขาหักความชื้น
ตัดสิ่งเจือปน ซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้ขนาดนั้น
มันไม่น่าหายไปเยอะมันไม่น่าหายไปเยอะ
ใช่
มันตัดมันสักเหลือสัก 7,500 อะไรอย่างงี้สิใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าความชื้นจริงอะไรจริงมันไม่น่าเยอะ
ใช่
แต่ทุกวันนี้มันก็ยังเยอะอยู่
มันเยอะ เยอะจน ถ้าพูดตรงๆว่ากำไร แทบจะไม่มี
คือที่มันตัดอ่ะมันคือกำไรใช่ไหมมันคือกำไรของชาวนาใช่ไหม
ถ้าคิดแบบผมที่ผมคิดเนี่ย
ครับ
คิดว่าคนในครัวเรือนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยในครัวเรือนเนี่ยมีกี่คน
ครับ
ที่คืออยู่จริงๆนะไม่เกี่ยวกับคนที่ทำงานเอาคนที่ทำเกษตรกรจะไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงอะไรมันต้องคิดเฉลี่ย
ครับ
นะครับกับรายได้ที่เราทำ จากนาขึ้นมาเนี่ย เอามาเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วขายแล้ว ผลกำไรเหลือเท่าไหร่แล้วก็มาหารได้คนในครัวเรือนหารต่อคนต้องหารครับยังไงก็ต้องหาร ไม่ใช่ว่าผมทำคนเดียว อีก3คนก็อยู่ด้วยกัน
ต้องหารให้หมด
ต้องหารให้หมดใช่
โหมันจะเหลือน้อยอะดิ
มันไม่เหลือเลย
ผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่คิดแบบนี้มันจะ
มันไม่เหลือเลยครับ
มันจะไหนจะคิดเป็นต่อวันต่อเดือนมันแทบไม่เหลือถ้าผู้ใหญ่พูดแบบนี้นะ
ใช่ 4 เดือน แล้วถามว่าคนทุกคนในครัวเรือนก็ต้องมีรายจ่าย
ใช่เพราะปีหนึ่งได้2 รอบถูกไหมผู้ใหญ่แล้วคิดว่าอ่ะ1รอบอยู่ได้6 เดือน1รอบต้อง6 เดือน
ใช่
หารเฉลี่ยเป็นวันเหลือวันหนึ่งไม่ถึง50 บาทบางทีอ่ะ
ใช่คือมันต้องคิดหารเฉลี่ยไว้ด้วย ไม่ใช่ว่าเราทำคนเดียวแล้วรายได้คนเดียวคนที่อยู่ในครัวเรือนก็ต้องคือต้องได้ด้วยเพราะมันมีค่าใช้จ่ายด้วยกันทั้งหมดในครัวเรือน
ไม่เหลืออย่างนี้ไม่เหลือ
เพราะอย่างนั้นมันก็จะไม่เหลือ เท่ากับว่าทำอยู่ไปวันๆ
และสิ่งที่คนอื่นเขาพูดกันอยู่นั่นน่ะว่าทำไม่เหลือทำทำไมผู้ใหญ่
ไม่มีอะไรจะทำ คืออาชีพของเราเราทำนาเราต้องทำ
นึกออกพูดไม่ใหญ่คือตอนนี้มันมีคนที่ไม่เคยทำนาหรือคนที่ทำอาชีพเหมือนเขารู้สึกว่าอ้าว งั้นคุณก็ทำนาคนทำนาทำแล้วไม่เหลือเงินทำทำไม มันมีคำถามมาตลอดเวลาเรื่องคำถามนี้
ใช่ มีคำถามมาตลอดเวลาแถมยังได้ยินรัฐบาลชุดนี้ว่าเลยว่าทำกันเยอะไป
เยอะไป
จะต้องปรับให้ลดน้อยลงแล้วถามว่า
จะเอาอะไรกิน
จะเอาอะไรกินยัง คุยก็ได้แต่ว่า นาเช่าส่วนใหญ่เกษตรกรเป็นนาเช่า จะให้ไปดัดแปลงอย่างอื่นมันไม่ได้เจ้าของที่
เขาให้ทำนา
เขาให้ทำนาจะไปขุดสวนขุดอะไรเนี่ยเขาไม่ให้ขุดไม่ได้
ไม่ได้มองเรื่องนี้ด้วย
ใช่เขาไม่มองเรื่องของนั้นทุกวันเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรเนี่ยส่วนมากจะเป็นนาเช่าเยอะ
ที่และที่เนี่ยแหละผู้ใหญ่ ที่นนทบุรีเนี่ย
ที่นนทบุรีเนี่ย
ของเราเนี่ย
ของเราเนี่ยในเขตของอำเภอไทรน้อยนาเช่าเยอะ นาเช่าเยอะครับ
นาเช่าเหรอครับ
ใช่
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงก็จะไปขยับขยายที่จะไป ทำอย่างอื่นไม่ได้มันก็ต้องทำนา
เพราะฉะนั้นตอบไปยังคนที่ตั้งคำถามเยอะๆว่าทำไมไม่ไปทำอาชีพอื่นก็ลองมาทำไหมล่ะ
เพราะมันเป็นความคิดที่รัฐบาลเนี่ยไม่เคยลงมาถามรากหญ้า
ครับ
คิดเองแล้ว
ออกมาแล้วก็เป็นภาคปฏิบัติลงมาเลย
ออกมาให้รากหญ้าปฏิบัติ
แต่ยังไม่ดูปัญหาในพื้นที่
แต่ไม่เคยมาถามปัญหา
เพราะปัญหาในพื้นที่ผู้ใหญ่เนี่ยบอกว่ามันไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่ถูกไหม
ใช่ บางทีเขาไปมองจากจังหวัดอื่น
อันนี้โอ้
เอามาให้จังหวัดนี้ทำซึ่ง สถานที่แต่ละที่ผมต้องยอมรับเลยว่า
ไม่เหมือนกัน
มันทำไม่เหมือนกันทำกันไม่ได้ อย่างผมเนี่ยไปอีสานมา
ครับ
ก็ไปดูเห็น ภาพจริง จากที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปุ๊บเขาไม่มีน้ำทำเขาสามารถจะรวมกลุ่มทำตรงนู้นได้ทำตรงนี้ได้ทำอย่างนู้นได้ทำอย่างนี้ได้แต่ที่นี่มันไม่ใช่
มันรวมไม่ได้
มันรวมไม่ได้เพราะทุกวันเนี่ยที่อยู่บ้านเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุและส่วนใหญ่
แทบทั้งนั้น
แทบทั้งนั้นอ่ะใช่แทบส่วนใหญ่เลยแต่ที่นู่นเขารวมกลุ่มจัดทอผ้าไหมอะไรได้
เราไม่ได้
ของเรามันไม่ได้
เพราะวัยรุ่นก็เข้าเมืองกันหมด
เข้าเมืองเรียนทำงาน ทีก็เหลือจะผู้สูงอายุ
เกษตรกรก็ผู้สูงอายุไป
แล้วทำนาเดี๋ยวนี้ก็ทางนี้ก็ จ้างเป็นส่วนใหญ่ เนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายไม่เหมือนกันใช่
วิถีมันไม่เหมือนกันวิถีมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนโยบายต้องไม่เหมือนกัน
ใช่ต้องก็คืออย่างที่ผมบอกว่า เขาต้องลงมาถามรากหญ้าปัญหาจากรากหญ้าขึ้นไปแล้วคุณเอาขึ้นไป คิดวิเคราะห์ จะทำยังไงให้ได้
แล้วไม่ใช่ลง มาแค่จังหวัดนะต้องลงมายันตำบลอำเภอต้องลงมาตำบลเลยนะตามหมู่บ้านเลย
ตำบล หมู่บ้านเลยสู่หมู่บ้านเลยใช่
ไม่งั้นไม่ได้ข้อมูล
ไม่งั้นไม่ได้ข้อมูลไม่งั้นคุณก็นั่งคิดกันอยู่ข้างบน แล้วคิดเสร็จปุ๊บคุณก็ส่งมาให้ข้างหลัง
เนื้อภาคจังหวัดก็ไม่ได้นะต้องลงมาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
โอ้โห
ต้องลงมาอย่างนี้แหละ
ไม่งั้นมันแก้ไม่ตรงจุดผู้ใหญ่
ใช่แก้ไม่ตรงจุดให้มีงบมีอะไรส่งเข้ามาปุ๊บมันก็ละลายหายไปหมด
เพราะมันไม่ตรง
มันไม่ตรงเป้าไม่ตรงจุด
แต่ถ้าตรงจุดแก้ได้ถูกไหมผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่กำลังมองว่าถ้าแก้ตรงจุดอย่างเงี้ยมองดูเรื่องของการเช่านาอะไรอย่างก็ลองดูลองอุดหนุนดู
ประโยชน์มันก็จะเกิดน้อยมาก ใช่ ใช่
มันแก้ได้
ใช่
ไม่งั้นอยู่ลำบากคุณผู้ชมครับ
ครับ
ต่อไปเลยครับผม
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่มนตรีศรีสมนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ตำบลทวีวัฒนาครับ
ครับ ครับ โอ้โหผู้ใหญ่ทั้งนั้นวันนี้คุณผู้ชมครับ
เรื่องสภาพเศรษฐกิจนะ ทุกท่านก็พูดมันก็จริงทั้งหมดนะฮะผมยืนยันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมดูแค่รอบข้าง อย่างบุคคลในหมู่บ้านผม
ครับ
ครอบครัวผมครอบครัวรอบข้างมันก็คือได้รับผลกระทบไปทั้งหมดนะครับ
ครับ
จากบุคคลที่ผมติดต่อด้วย ก็ได้ยินแต่เสียงบ่นนะครับด้านสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน เนี่ยเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาเนี่ยก็มีเขาเรียกอะไรไม่ได้เกิดแล้วฮะ ก็คือทำไปอย่างนั้นเอง เพราะว่าเราเป็นชาวนาเราก็ต้องทำนาอย่างท่านผู้ใหญ่ว่าเราก็ต้องทำนา บางคน เขาทำนามาตลอดชีวิตจะให้เขาไปปรับเปลี่ยนปลูกไอ้นั่นไอ้นี่มันก็ยากนะฮะ แล้วพื้นดินพื้นนาเนี่ย มันก็เป็นเขาเรียกอะไรจำนวนหลายๆไร่เนี่ย ถ้าเราจะหันไปปลูกถั่วกันทั้งหมดสมมุตินะฮะ
สมมุติครับ
แล้วเราจะขายที่ไหนนะครับ
เพราะรัฐเองก็ไม่ได้หาตลาดรองรับ
ไม่ได้หาตลาดได้แต่มาบอกได้แต่มาพูดนะฮะได้แต่มาบอกมาพูด
ให้ทำ
แล้วผมก็ยังติดใจอีกอย่างหนึ่งไอ้พืชน้ำน้อยเนี่ยผมเนี่ยยังคิดไม่ได้เลยฮะว่ามันคือพืชอะไรเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะเมื่อตอนแล้งที่แล้วพืชน้ำน้อยเนี่ยผมยังคิดไม่ได้ผม
ครับ
ก็พยายามคิดนะฮะไม่ใช่ว่าไม่คิดนะครับก็ยังหาคำตอบไอ้พืชน้ำน้อยเนี่ยมันพืชอะไร พอเสนอไปไอ้นู่นก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ใช่แล้วเราจะปลูกอะไรฮะบางทีเกษตรกรนะฮะเกษตรกรเขาก็คือเกษตรกรเขาก็มีความรู้
ไอ้นี่ก็น้ำไม่น้อยใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับการปลูกข้าว
ครับ
อาจจะไม่มีความรู้จะแก้ปัญหาที่มันกำลังเผชิญอยู่ได้นะครับ แล้วก็ราคาพืชผลการเกษตรข้าวปัจจุบันเนี่ย ทีแรกผมก็ดีใจนะว่ากระเตื้องขึ้นมาหน่อยราคาประกันขยับขึ้นมา
ขยับขึ้นมาหน่อย
ก็ว่าคงเป็นกลไกตลาดที่ดี
ครับ
ข้าวได้ยินข่าวว่าข้าวจะขายหมดแล้วนะฮะ
และสต็อกจะหมดแล้ว
แต่พอมาปัจจุบันเนี่ย
ครับ
<laughs> เกษตรกรใกล้จะเกี่ยวข้าวตกลงตกลงตกเรื่อยๆราคานะฮะราคาตกเรื่อยๆ
ราคาตก
ทีนี้เกษตรกรพอที่จะมีความหวังบ้าง พอมาปัจจุบันนี้ก็ความหวังก็ริบหรี่อีกครับ แล้วก็อย่างพ่อค้าแม่ค้าที่ผมเจอนะครับภายในชุมชนผมหมู่บ้านผมเนี่ย ก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า ขายไม่ได้ขายไม่ดีนะครับ ก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าผมคิดว่าผมเข้าใจว่า คนส่วนใหญ่ที่เป็นอาชีพเกษตรกรเนี่ยไม่มีแรงซื้อนะฮะไม่มีแรงซื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จึง หมอบเศรษฐกิจก็จึงแย่ลงนะครับผมคิดอย่างนี้แม้แต่พ่อค้านะฮะผมก็ไปติดต่อพ่อค้า ซื้อปุ๋ยซื้อยาเนี่ย ผมจะเห็นเขาเขียนไว้หน้าโต๊ะเลยว่า งดเบิก <laughs> เพราะว่าถ้าปกติถ้าสภาพเศรษฐกิจเป็นปกติชาวนาก็ต้องเหมือนว่าต้องไปหาทุนก่อน
ไม่เซ็นก่อนไม่ได้ ครับ
ไป
เบิกก่อน
เบิกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตวงข้าวเกี่ยวข้าวได้แล้วก็เอา
แล้วเอาเงินไปให้
เงินมาจ่ายแต่พอมาปัจจุบันเนี่ย พ่อค้ายังต้องเขียนป้ายว่างดเบิกนะฮะเนี่ยสภาพมันเป็นอย่างนี้
งดเบิก นี่มันสะท้อนให้เห็นชัดๆนะ
ครับสะท้อนให้เห็นชัดๆไม่ใช่เพียงเฉพาะเกษตรกรพ่อค้ารายย่อย พ่อค้ารายใหญ่ก็ผมก็ว่าด้วยนะฮะแต่ทีนี้คำว่าพ่อค้าเนี่ยเขาคงไม่คิดไม่ทำให้ตัวเองขาดทุน
ครับ
นะครับเขาก็จึงมาอาจจะมาซื้อราคาถูกบ้างแต่จะไม่พูดว่ากดราคา
ครับ ซื้อถูกบ้าง
ซื้อถูกบ้างนะฮะก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวผมเองเนี่ย ผมก็มีอาชีพเกษตรกรทำนา ผมไม่เคยเป็นหนี้ปัจจุบันนี้ผมเริ่มเป็นหนี้แล้วนะครับ
เริ่มแล้วเหรอครับผู้ใหญ่
เริ่มแล้วครับ
ระดับผู้ใหญ่ยังเป็นหนี้แล้วครับผู้ใหญ่ครับ
ครับ แต่บังเอิญแต่ก็ ครอบครัวผมก็พอมีพื้นฐานมีที่ดินบ้างอันนี้เราก็อาจจะ
ครับ 200 กว่าไร่ใช่ไหมผู้ใหญ่
ไม่เยอะขนาดนั้นนะ แต่เราก็อาจจะ มีผลกระทบบ้างแต่เราก็ยังพอมีอะไรอ่ะมีแรงหนุนนะครับ มีผืนดินครับ
ครับ
แต่ผมก็ยังเป็นห่วงเกษตรกรที่อย่างว่านะฮะส่วนใหญ่เลยที่เช่าที่ดิน
ครับ
นะครับไม่รู้ว่าหัวอกเขาจะทุกข์ระทมขนาดไหน <laughs> ผมก็ไม่ทราบนะแต่ผมคิดว่าเขาต้องเป็นแบบนี้นะฮะเขาต้องทุกข์ระทมถ้าเราไปสัมผัสเขาไปพูดคุยกับเขาผมคิดว่าเราก็ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ไอ้ความทุกข์ระทมที่เกิดขึ้นในตัวเองในครอบครัวเนี่ยมันเยอะนะครับ
มองตาเขาเรารู้สึกได้นะผู้ใหญ่
นะฮะเรารู้สึกได้ครับเพราะว่าผมจะมองแค่รอบตัวแค่นี้นะฮะ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตแค่นี้ก่อน
ครับผมกลับมาที่ผู้ใหญ่ประสานครับผม โดยสรุปคือเรื่องของข้าวในพื้นที่ มันลำบากไปหมด
ครับ
จากที่ฟังดูจากผู้ใหญ่ทั้งหลายหมู่เนี่ยคือผมจะบอกว่า โดยสรุปคือเป็นหนี้ธกส.
ครับ
เป็นหนี้กองทุน
ครับ
และไม่มีกำลังจะใช้
ครับ
เป็นผลสืบเนื่องมาตั้งแต่ยุคของเริ่มมีจำนำข้าวใช้คำนี้นะมีจำนำข้าวชาวบ้านมีกำลังชาวนามีกำลัง
ครับ ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นปุ๊บ
ครับ
มันหมดไปนโยบายมันหมดไป
ครับ
กำลังที่จะผ่อนมันก็ไม่มีหนี้สินมันค้าง
ครับ ครับ
ทุกวันเนี้ยชาวบ้านเนี่ยเคลียร์ดอกเคลียร์ดอกเคลียร์ดอกกันไหมผู้ใหญ่ ดอกธกสจ่ายหนี้จ่ายดอกดอกมันเพิ่มดอกมันวิ่งตลอด
บางคนก็ไม่สามารถเคลียร์ดอกได้ บางคนเนี่ยไม่สามารถเคลียร์ดอกได้หายไปบางที2 เดือน3 เดือนเราก็มีหน้าที่ที่จะ ทำหน้าที่ของเราไปคือสถาบันการเงินก็ติดตามสอบถาม
ครับ
จะว่าใช้ว่าทวงเลยนะถ้าว่าทวงก็ทวงแต่ว่าสอบเราอยากจะใช้คำเบาๆ
ครับ
ว่าเราสอบถามว่าเป็นยังไงถึงไม่มาอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
นะสำหรับสถาบันการเงินหรือ ไอกองทุนหมู่บ้าน
ครับ
คือกองทุนหมู่บ้านกับสถาบันกับธกส. กับธนาคารเนี่ยมันจะการบริหารจัดการเด็ดขาดมันจะต่างกัน เพราะว่ากองทุนหมู่บ้านกับสถาบันการเงินเนี่ยมันทำเพื่อประชาชนไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจ
ครับ
ทำเพื่อดูแลแต่ธกส.เนี่ยเขามีอำนาจสั่งไม่ถึงกำหนดเขาก็มีมาทวงมาถามไม่งั้นก็ยื่นฟ้องยื่นอะไรไปแต่ ต้องเข้าใจว่าสถาบันการเงินกับกองทุนหมู่บ้านเนี่ย มันอยู่คนผู้บริหารก็เป็นผู้ใหญ่บ้านก็คือมันต้องการสังคมมวลชน
ครับ
มันผิดกับตรงนู้นตรงนี้อันนี้การบริหารจัดการเป็นอย่างนี้
และแนวทางที่อยากจะให้รัฐช่วยเหลือจริงๆในพื้นที่ของเรามันคืออะไรผู้ใหญ่
คือที่จริงแล้วเนี่ยหลักใหญ่เลยต้องพูดในภาพรวมของคนส่วนใหญ่ที่ทำคือเรื่องราคาข้าวเนี่ยรัฐต้องคือผมก็ยอมรู้ว่าการรับจำนำข้าวเนี่ย
ครับ
รัฐมันขาดทุนแต่มันเป็นพืชเศรษฐกิจที่รัฐจะต้องขาดทุนอยู่แล้ว
ที่รัฐต้องอุดหนุน
ที่รัฐต้องอุดหนุนอยู่แล้ว ทั่วโลกกันแหละเขา
เขาก็อุดหนุน
อุดหนุนกัน แล้วรัฐต้องมองสิ่งที่มันได้ประโยชน์สิ่งที่มันได้ประโยชน์เช่นถ้าลงราคาข้าวราคาดี คนชาวไร่ชาวนาเกษตรกรนี่เป็นฟันเฟืองที่ซื้อตลอดเลยจะไปไหนก็ซื้อจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
รากหญ้านี่แหละ
ใช่ถ้าลองเขามีเงินรัฐก็เก็บภาษีได้เยอะ
ฐานล่างนี่แหละ
นะเก็บภาษีได้เยอะหนึ่งอาจจะไม่พออีกแต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นเงิน
ครับ
เช่นสังคมมันดีขึ้นถามสังคมเนี่ยมันประเมินได้ไหมสังคมดีมันเป็นเงินเท่าไหร่
ไม่ได้
ไม่ได้
อาชญากรรมมันลดลงประเมินได้ไหมมันไม่
นี่มันจะ ไปต่อยอดไปถึงตรงนั้นผมก็อยากจะฝากถึงว่ารัฐบาลอยากคิดว่าโอ้ยเอาเงินของคนอื่นมาช่วยชาวนาอะไรเนี่ยถามว่าชาวนาเนี่ยตกระกำลำบากไหม
ครับ ครับ
ชีวิตเขาลำบากไหม
อืม
ลุยน้ำลุยโคลนอะไรต่างๆเหล่านี้ชีวิตลำบากทำนาเลี้ยงคนทั่วประเทศเนี่ยอย่าไปมองว่าขาดทุนอย่างเดียวรัฐต้องช่วยสนับสนุนมาขาดทุนอยู่แล้ว แต่ว่ามันได้ตรงอื่นที่มันมูลค่าไม่ได้
และมันประเมินค่าไม่ได้
ใช่ไหม
ครับ
รัฐอยากให้ผู้บริหารเนี่ยอยากให้สังคมมีความสุขไหมอยากให้ประชาชนมีความสุขไหม สิ่งที่จะทำก็คือต้องมองไปในจุดนี้ด้วยอย่าไปบอกว่าโอ้โห
ครับ
2-3 ปีมันขาดทุนเท่านู้นเท่านี้เราเอาไปทำอย่างอื่นมากกว่านี้ผมไม่อยากจะพูดอะ
ครับ
ทำอะไรบ้าง
อย่าพูดนะครับผมเดี๋ยวไปเดี๋ยวกันหมดครับครับผม
นะ นะครับเพราะว่าฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้า ผู้บริหารผู้ปกครองเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องตรงนี้ดี มันได้อีกเยอะแยะที่ท่านมองไม่เห็นท่านจะได้ คุณภาพของคน
ครับ
คุณภาพของสังคม
ครับ
ที่มันดีตอนนี้คนนึกอยากจะทำอะไรรถจอดชายถนนอะไรวางถนนมันหยิบปุ๊บเอาก็ไปแล้ว คนที่เขาอยากทำไหมเขาไม่อยากทำแต่ว่าจะเอาตัวรอดยังไงพวกนี้ลูกไม่มีเงินจะไปกินโรงเรียนมันเหมือน
สิ่งที่รัฐอุดหนุนมันประเมินค่าไม่ได้ถ้าสิ่งที่มันได้กลับมาสิ่งที่ผู้ใหญ่กำลังจะบอกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ฮะ
นี่แหละครับผู้ชมครับปัญหาของชาวนาในพื้นที่นนทบุรีวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเหลือเกินครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวลาพร้อมกันวันนี้ครับผู้ชมครับสวัสดีครับไว้กล้องกลางเลยครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ